สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงชวนมาเกากับเปาเจษฎา อี พี แปดสิบหก ครับ ก็เกากันมาจนมือถลอกหมดนะครับ แปดสิบหก อี พี นะครับ ใน อี พี นี้เนี่ยนะครับ ก็มีคนถามมาว่าจากไลฟ์ที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์นะครับ เสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาเนี่ยนะนะครับ ก็คือเขาถามผมว่าผมเนี่ยพูดถึงเรื่องของการไปเรียนนะครับ ก็คือผมเนี่ย ระหว่าง สิบเอ็ด ปีที่อยู่ในตลาดมาเนี่ยก็คือเรียนคอร์สหุ้นมาหลายสิบคอร์สนะครับ เขาถามผมว่าในไลฟ์เนี่ยผมพูดว่ามันมีบางคอร์สที่ไปเรียนแล้วไม่ได้เลยเลยนะครับ หรือแบบไปเรียนแล้วเพิ่งรู้ว่าโดนหลอก หรือแบบมีคอร์สบางคอร์สที่แบบผมไม่เรียนเลยไอ้ประเภทเนี้ยนะครับเขาก็เลยถามผมว่าเฮ้ยถ้าเกิดตอนไปเรียนเอ่อเรื่องหุ้นเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ว่าคอร์สนั้นมันไม่โอเค นะครับ หรือแบบเนื้อหาที่เขาสอนจริงๆมันแบบมันไม่ใช่อ่ะมันใช้ไม่ได้นะครับ แล้วเราไปเรียนแล้วเราเชื่อ ปัญหาก็คือโอ้โหถ้าเราเชื่อแล้วเราเอามาใช้จริงนี่ตายเลยนะครับเขาถามผมว่าผมมีหลักการยังไงในการที่แบบจะเลือกคอร์สที่รู้สึกว่าเรียนแล้วมันน่าจะใช้ได้อะนะครับ แล้วเลี่ยงเลี่ยงไอ้คอร์สที่มีโอกาสสูงมากที่จะเป็นคอร์สแบบเหมือนกับคอร์สแหกตาพูดง่ายๆแบบคือเรียนไปแล้วไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อะไรหรือมันใช้ไม่ได้จริงนะครับ ก็ผมจะแบ่งปันเรียกว่าแชร์ไอเดียแล้วกันว่าผมดูยังไงเนาะเพราะว่าคือจริงอยู่ที่ผมเป็นคนสอนแต่ว่าผมเองก็ในฐานะที่อีกอีกเขาเรียกอีกหน้ากากหนึ่งอ่ะผมก็เป็นคนเรียนเหมือนกันนะครับในการที่จะไปเรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมต่างๆนะครับ ก็กฎข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ข้อสังเกตข้อที่หนึ่งของผมแล้วกัน ก็คือผมจะมองว่าถ้าเกิดว่า คอร์สไหนก็ตามที่เวลาเรียนแล้วอ่ะมันถามไม่ได้อ่ะ คือเรียนจบแล้วจบเลยอ่ะ ผมจะไม่ค่อยชอบ นะครับบางคนบอกอย่างคอร์สออนไลน์เนี่ยบางที่บางทีเป็นคอร์สออนไลน์เรียนจบก็ยังมีแบบเอ้ยสงสัยถามในไลน์หรือว่าใน inbox ในเพจอะไรอย่างเงี้ยยังรู้สึกว่าเอออย่างเงี้ยยังพอไหว แต่ถ้าเกิดแบบเรียนเสร็จปุ๊บแล้วถามอะไรไม่ได้เลยอ่ะผมจะรู้สึกว่าแล้วแล้วถ้าเกิดแบบระหว่างที่ฝึกอ่ะงงงหรือติดตรงไหนอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ที่เราเทรดตรงเนี้ยมันถูกหรือมันผิด นึกภาพไหมครับคือมัน recheck ไม่ได้เลยว่าไอ้ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันตรงกับที่เขาต้องการจะสื่อเราหรือเปล่านะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าถามไม่ได้ก็คือผมจะรู้สึกว่าไม่ไม่โอเคนะครับยิ่งแบบสมมุติว่าเวลาไปถามเขานะครับแบบลืมหรือสงสัยแล้วเขาแบบเอ้ยไปเรียนซ้ำอะไรเงี้ยให้ไปเรียนใหม่ อืมยิ่งไม่ใช่ใหญ่อะนะครับคือถ้าเกิดเขาอยากสอนให้เรารู้จริงๆเวลาเราลืมสงสัยถามเขาต้องตอบดิ นะครับให้เราเรียนซ้ำเพื่ออะไรอ่ะคือไปฟังอีกรอบนึงทั้งหมดโดยที่เรางงอยู่แค่ส่วนหนึ่งอย่างนี้เหรอแปลว่าเขาอยากให้เรารู้หรือเขาอยากได้ตังค์เรา นึกออกไหมเออดังนั้นผมว่ามันก็ไม่ใช่อ่ะนะครับเออก็เลยรู้สึกว่าเงื่อนไขแรกเลยก็คือถ้าถามไม่ได้นะครับเรียนแล้วถามไม่ได้หรืออารมณ์แบบเออเชื่อฉันเถอะนะครับคือเชื่อฉันทำแบบนี้แต่ไม่ไม่ไม่อธิบายเหตุผลไม่คลายข้อสงสัยแบบนี้ไม่เอานะครับประเภทที่สองก็คือนะครับถ้าเกิดว่าราคาถูกเวอร์เวอร์ บอกว่าอ้าวแหมคอร์สหุ้นต้องแพงด้วยเหรอถูกๆดีๆก็มีใช่ครับคอร์สหุ้นถูกๆดีๆก็มี แต่ถูกๆแล้วเป็นถูกๆแบบห่วยๆไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะครับ เหมือนกับว่าสมมติเปิดคอร์สมามีคอร์สหนึ่งราคา ห้าพัน อีกคอร์สหนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับคนที่แบบลังเลเอ๊ะมันเป็นพื้นฐานเหมือนกันเว้ยเอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วกันมันถูกกว่านะครับคือมันก็เหมือนคุณซื้อของจีนที่แบบ มันไม่มีคุณภาพดูหน้าตาคร่าวๆไม่เคยใช้ไม่เคยจับไม่เคยสั่งไม่เคยเห็นนะครับคุณก็อาจจะเลือกไอ้ชิ้นที่มันถูกแล้วปรากฏว่าซื้อมามันใช้ไม่ได้อะอารมณ์นั้นนะครับคือคอร์สราคาถูกนะครับที่ผมเจอรวมถึงลูกศิษย์ผมที่แบบเคยไปเรียนมาแล้วไปเจอมา feedback มาหลายๆที่เนี่ยนะครับก็คือบอกว่าเฮ้ยเข้าไปเรียนอะเหมือนเอาทฤษฎีที่ search ใน Google เอามาสอน เข้าใจอารมณ์ไหมครับเหมือนกับว่าก็คือสิ่งที่มันหาได้อยู่แล้วมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไม่ได้มีอะไรที่แบบ เอ่อรู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเลยนะครับแต่ว่ามันอาจจะแบบเฮ้ยคนที่ไม่เคยมีความรู้มาก่อนเลยอาจจะรู้สึกว้าวแบบ นึกออกไหมแต่มันคือพื้นฐานสุดๆซึ่งมันเอาไปใช้จริงไม่ได้ บอกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้คอร์สถูกๆเราจะรู้ได้ไงว่าไหน work ไม่ work ก็คือคอร์สถูกๆแต่ถ้าราคาถูกให้คุณลองสังเกตว่า ผู้สอนนะครับก็คือคนที่สอนอ่ะเขาสอนมานานหรือยังมีโปรไฟล์อะไรที่แบบคุณเห็นว่าเออบางคนแบบสอนมานานคือเทรดมานานมากแล้วนะครับคุณเห็นแบบผลงานของเขารวมถึง feedback ของคนที่ตามเขาอยู่นะครับไม่ได้ดูแค่โพสต์เดียวนะดูหลายโพสต์แล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากสังเกตก็คือถ้าเกิดมันจะมีคนที่คิดราคาถูกแต่ว่ามีพวกหน้าม้านะครับคือแอคหลุมอะไรพวกนี้นะครับมาแบบทำเป็นเชียร์นู่นนี่นั่น คุณกดเข้าไปดูคนที่เข้ามาเชียร์เชียร์ว่ามันเป็น account ของคนจริงๆนะครับหรือเป็น account หลุมคุณดูหลายๆอันนะครับคุณดูสักสิบคนเนี่ยเดี๋ยวคุณก็รู้แล้วว่ามันเป็นนะครับ แอคเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ account ปลอมนะครับหรือว่าเป็นคนจริงๆนะครับแล้วคุณก็จะเห็นเองเพราะว่าราคาถูกๆที่ดีส่วนใหญ่ก็คือคนที่แบบเทรดแบบโอ้นานมากแล้วแล้วก็เหมือนมาทำการกุศลอะนะครับก็คือเหมือนกับว่าเอ่อเอาเงินก้อนนะครับที่เก็บถูกๆเนี่ยแต่หลายๆคนมาเรียนเนี่ยนะครับเอาไปทำบุญต่ออะไรเงี้ยนะครับก็เนี้ยโอเคอยู่นะก็คือถ้าราคาถูกๆให้พยายามดูผลงานเก่าๆนะครับแล้วก็ดูดูให้มันน่าเชื่อถือแต่ไม่ใช่แบบ เข้าไปคือเพจไม่มีอะไรเลยมีแต่โฆษณาขายคอร์สและราคาถูกๆแปลกๆนะครับแต่ว่าจะโชว์โชว์เทพหน่อยอะนะครับโชว์เทพเยอะแต่ว่ามองดูแล้วนอกจากสิ่งที่เขาโชว์หรืออวดอะมันไม่มีอะไรเลยครับไอ้อย่างเงี้ยส่วนใหญ่เป็นของปลอมนะครับเออแต่ถ้าเกิดแบบถูกๆที่ผมเคยเจอส่วนใหญ่คนที่เก่งๆก็คือเขาเอาเงินไปทำบุญอะนะครับก็คือจริงๆไม่ต้องเก็บก็ได้แต่เก็บเพื่อให้แบบเหมือนกับว่า ไม่ได้มีคนแบบเข้ามาสมัครแบบเข้ามาเหมือนแบบเรียนฟรีๆมันเรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้แต่เสียตังค์สักหน่อยนึงจะได้ไปทำบุญอะไรเงี้ยนะครับเออนั่นก็อีกเรื่องนึงบางคนบอกอ้าวอย่างนั้นแปลว่าคอร์สแพงๆดีใช่ไหม ก็ไม่จริงเสมอไปครับ คอร์สแพงๆหลายๆคอร์สจาก feedback ของลูกศิษย์ที่ผมไปเรียนเอ่อที่ไปเรียนมาแล้วก็มาแจ้งผมเนี่ยบางคอร์สคือแบบโอ้โหเรียนเรียนแค่แบบวันเดียวนะครับแบบหลัก ครึ่งครึ่งแสนเลยเป็นแสนแล้วครับเรียนเสร็จปุ๊บไม่ได้เลยนะครับเออก็ไอแบบนี้ก็มีนะคุณก็พยายามดูเขาเรียกว่าอะไรพยายาม สังเกตดูอะนะครับเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบวงการตลาดหุ้นมันไม่ไม่ไม่ ไม่ได้กว้างนะครับถ้าเกิดว่าคุณพยายามศึกษานะครับตามอ่านเพจเยอะๆๆคุณจะรู้ครับว่ามันมีแบบบางอันที่แบบแพงแต่มันใช้ไม่ได้จริงมันก็มีนะก็พยายามสังเกตดูนะครับต่อมา อันที่สามก็คือเอ่อคอร์สที่แบบคนสอนน่ะจะชอบโชว์จุดเข้าจุดออกที่มันที่มันดูเทพมาก เทพมากดูยังไงคือเวลาซื้อก็ซื้อที่จุดต่ำสุดเลยครับ แล้วเวลาเอ่อเวลาจะ short หรือเวลาเล่นขาลงก็จะไป short ที่จุดสูงสุดหรือเวลาขายก็จะขายที่จุดสูงสุดนะครับทำแบบเนี้ยตลอด นะครับคือ trader ถ้าเกิดเอาทางเทคนิคเนี่ยครับมันไม่มีทางได้ซื้อที่จุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดได้ตลอดเวลามีบางครั้งครับที่มันอาจจะทำได้แบบจุดมันใช่อ่ะ นะครับมันทำได้แต่ว่ามันไม่ใช่ตลอดเวลาเพราะว่าจุดซื้อจุดขายที่มันเกิดจากมันเกิดจากสัญญาณซื้อขายอ่ะมันไม่มีทางเป็นจุดต่ำสุดอยู่แล้ว นะครับจุดซื้อไม่มีทางเป็นจุดต่ำสุดจุดขายก็ไม่มีทางเป็นจุดสูงสุดมันจะเป็นนานๆที นะครับดังนั้นถ้าเกิดเขาโชว์แล้วมันดูแบบโอ้โหนะครับดูจุดซื้อมันดูแบบ ถูกเว่อร์หรือถ้าเกิดใครพอมีความรู้แล้วคุณรู้สึกว่าไอ้จุดซื้อนั่นจริงๆมันไม่ใช่อ่ะดูจากกราฟก็รู้อ่ะนะครับก็คือไอ้เนี่ยให้คุณระวังเลยนะครับคือจุดซื้อจุดขายที่มันดูเทพเว่อร์แต่ไม่มีเหตุผลรองรับนะครับเออแค่เอามากำไรมาโชว์เฉยๆไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้นว่ามันมาจากไหนเพราะอะไรถึงซื้อตรงนั้นโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเขาเอามาเชียร์ให้คนซื้อตามแล้วเขาโชว์ว่าจุดที่เขาซื้อมันต่ำมากๆนะครับแบบโอ้โหถูกมากคนที่ไม่รู้เรื่องอีโหน่อีเหน่ก็จะรู้สึกว่าโอ้โห คนที่สอนเราเนี่ยเขาซื้อได้ถูกมากราคาต่ำสุดเลยนะครับเขาโคตรเก่งเลยนะครับข้อควรระวังก็คือ หลายหลายครั้งที่ผมเจอคนที่ซื้อได้ทุนต่ำขนาดนั้นแล้วเขามาเชียร์ให้คุณซื้อ แล้วเขาจะมาโชว์ที่หลังว่าเขาได้ทุนต่ำมากเพราะว่าเขา front run คุณนั่นเองเขา front run ก็คือเขาซื้อไว้ก่อน นะครับแล้วก็มาเชียร์ให้คนรอบๆตัวเขาลูกศิษย์เขานะครับลูกเพจเขาซื้อตามถ้าหุ้นมันเป็นหุ้นเล็กๆอ่ะโดยเฉพาะพวก warrant อ่ะมีคนซื้อแค่ประมาณแบบไม่กี่สิบคนมันก็ขึ้นแรงแล้วแล้วเขาก็โชว์ว่าโอ้โหบวกเยอะแล้วเขาก็โชว์ทุนเขาคุณก็คือคนที่เป็นมือใหม่อ่ะจะชอบรู้สึกว่าคนที่ซื้อได้จุดต่ำสุดคือคนที่เก่งที่สุดซึ่งไม่ใช่นะครับ ในทางที่ข้อไม่ใช่นะดังนั้นก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับข้อสี่ก็คือคอร์สที่เน้นเหมือนกับคุณสมัครมาแล้วก็ลอกหุ้น ให้ลอกหุ้นอ่ะเหมือนกับพูดง่ายๆว่าเหมือนอารมณ์เหมือนกับสมัครมาเป็นรายเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเขาก็จะบอกหุ้นให้คุณลอกนะครับแต่ว่าไม่สอนวิธีหาปลา ก็คือพูดง่ายๆว่า อารมณ์แบบเอ้ยเนี่ยสมัครกับผมเนี่ยเรียนแป๊บเดียวก็ได้ค่าคอร์สคืนแล้วก็คือเขาจะบอกหุ้นบอกหุ้นบอกหุ้นแต่เขาไม่ได้สอนว่ามันหายังไงทำไมถึงเทรดตัวนี้นะให้เทรดตามอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยผมก็ไม่เรียนบางคนบอกทำไมอ่ะก็ง่ายดีออกก๊อปเข้าไปง่ายมันก็ได้ตังค์นะครับก็คือถ้าเกิดคุณลองเข้าไปอยู่หลายๆกลุ่มส่วนใหญ่อยู่นานๆคุณจะรู้เลยว่าส่วนใหญ่ไอ้หุ้นประเภทเนี้ยนะครับไอ้ที่เขามาบอกให้คุณซื้อตามอ่ะเกินครึ่งผมกล้าพูดเลยที่ผมรู้มานะ front run ซื้อไว้ก่อนแล้วก็เชียร์ให้คนซื้อมันขึ้นไปก็ขายนะครับใครขายทันเขาก็จะมาให้แปะกำไรให้ดูใครขายไม่ทันก็นั่งเงียบๆไปนะครับก็ก็คนถ้าทุกทั้งห้องมีแต่คนโชว์กำไรคนขายไม่ทันขาดทุนอยู่อ่ะคุณจะแปะไหมล่ะขาดทุนคุณอ่ะคนส่วนใหญ่พอเวลาแบบ เห็นคนกำไรเยอะๆแต่ตัวเองขาดทุนคุณก็จะนั่งเงียบๆหารู้ไหมคนที่นั่งเงียบๆเพราะขาดทุนมีอยู่เยอะกว่า แต่ไม่ได้โพสต์ไอคนที่กำไรคือขายทันหรือไม่ก็คนที่ front run ขึ้นมามันขายทันนะครับเขาก็จะโชว์เขาก็จะรู้สึกเราจะรู้สึกตลอดเวลาว่าหรือว่ากูโง่เองวะ ทำไมเขากำไรกูไม่ได้วะนะครับเออนั่นแหละอันนั้นแหละก็คือระมัดระวังนะครับก็คือ ถ้าคอร์สไหนที่แบบเขาสอนคุณหาปลาด้วยยกตัวอย่างให้คุณดูด้วย นะครับเออเป็นตัวอย่างเป็นเคสเคสไปอะไรเงี้ยก็ได้นะครับแต่ไม่ใช่แบบไม่ค่อยสอนนะแต่ว่าให้ลอกอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ไม่โอเคผมก็ไม่เรียนนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือคอร์สที่ เอ่อเวลาอธิบายเอาแต่เคสเก่าๆอ่ะคือสมมุติเขาพูดเรื่องอะไรสักอย่างนึงนะครับสมมุติเฉยๆนะไม่ได้ว่าคนใช้ อี เอ็ม เอ นะครับแต่สมมติเขา อี เอ็ม เอ สองเส้นมาตัดกันแล้วก็โชว์แต่เคสที่มันประสบความสำเร็จนะครับโดยที่เขาไม่ได้บอกเลยว่าเฮ้ยไอ อี เอ็ม เอ ที่มันตัดกันเนี่ยถ้าตลาดมันไม่เป็นเทรนด์ขาขึ้นคือมัน sideway มันจะโดนบ่อยๆนะไม่ได้บอกข้อดีข้อเสียคือเอามาให้ดูแล้วก็ยกตัวอย่างให้ดูว่าเฮ้ยเนี่ยทำอย่างนี้ได้กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาแต่เคสที่สำเร็จไม่ได้เอาเคสที่มันแบบ เป็นข้อควรระวังอ่ะหรือว่าเคสที่โดน stop loss ไม่ได้เอาให้เราดูเลยนะครับหรือไม่เคยนะครับ เอาเคสใหม่ๆให้เราดูเลยอ่ะแบบเนี้ยก็คือผมก็ไม่เอานะครับเพราะว่าบางทีมัน คือการที่ผมสมมติผมจะสร้างหน้าเทรดขึ้นมาอันนึงแล้วก็ยกตัวอย่างหุ้นที่มันตรงกับสิ่งที่ผมกำลังอธิบายอยู่นะครับง่ายมาก ทั้งที่จริงๆแล้วไอ้หน้าเทรดที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยมันอาจจะใช้ได้แค่กับหุ้นไม่กี่ตัวหรอกแต่ว่าผมคัดไอ้สมมติผมคัดมาหกตัวที่มันตรงกับสิ่งที่ผมสอนและให้ทุกคนเห็นเป็นฉากๆเลยคนที่มาเรียนใหม่ๆก็จะแบบโอ้ นะครับมันโคตรเทพเลยผมก็เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนครับดังนั้นนะครับไอ้คอร์สพวกนี้ก็ระมัดระวังเอาไว้ถ้ารู้ก่อนได้เช่นเรารู้จักคนที่เคยไปเรียนมาก่อนดูจาก feedback ของคนที่เคยเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือถ้าเกิดไปเรียนแล้วก็ลองสังเกตดูว่าเฮ้ยเรากำลังโดนอย่างนี้อยู่ปะวะเราจะได้รู้ว่ามันน่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับก็ไว้เป็นไอเดียแล้วกันเนาะเพราะว่าผมเองนะครับถึงแม้จะเป็นผู้สอนแต่อย่างที่บอกในนะครับในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังเป็นผู้เรียนที่เรียนรู้ความรู้ใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะครับดังนั้นผมก็จะต้องเลือกเช่นเดียวกันก็หวังว่าทุกคนจะเป็นไอเดียในการไปเลือกคอร์สที่เรียนกันเนาะนะครับวันอังคารหน้านะครับอยากให้ผมมาเกาเรื่องอะไรอย่าลืมนะครับมาพิมพ์ไปด้วยนะเพราะถ้าไม่มีคนคันผมก็ไม่รู้จะเกาอะไร <laughs> แล้วเจอกันสวัสดีครับ